ตัวนี้ขนาดหน้าจอ 11 นิ้ว ขอบดูไม่หนาเลยนะ ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ 2K 2000 คูณ 1200 Full HD Plus Refresh Rate 60 Hz แบต 8,000 มิลลิแอมแบตเยอะมากทุกคน ตัวเครื่องบาง 6.9 มิลลิเมตรแต่ใส่แบตมา 8,000 มิลลิแอมโอ้โห เอากับเขาสิ เป็นไง ใช้ได้เลยไหม และที่หน้าจอของเขาใช้นวัตกรรมสีสมจริงบนสัมผัสกระดาษด้วยเทคโนโลยี TCL NXTPAPER เราสามารถวางมือบนจอแล้วก็เขียน โดยที่ไม่เด้งเลยนะครับ multi-touch ของรุ่นนี้ 10 จุดนะ การแสดงผลสีสันสวยงามสมจริง ด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยี TCL Next Vision ในส่วนของ T-Pen STYLUS ตัวนี้จะเป็นแบบ Active รองรับแรงกด 4096 ระดับ ที่ด้ามปากกามีช่องชาร์จ USB ด้วยนะ ตรงนี้จะมีปุ่มบวกปุ่มลบ กดครั้งหนึ่งทำงาน ถ้าเราจะลบกดปุ่มลบค้างไว้ แล้วก็ ลบได้เลย ถ้ากดปุ่มบวกค้างไว้ก็จะเป็นการเปลี่ยนหัวปากกา สะดวกสบายไหมมาดูในส่วนของการใช้งานเกี่ยวกับเรื่องโน้ตกันบ้างสำหรับแอปที่ผมใช้งานจะคือตัวนี้ Jnotes เราจะเข้าที่ Jnotes หรือว่าจะกดที่คำสั่งตรงนี้ เราสามารถเข้าที่ตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะเข้าตรงนี้นะ ลายมือเขียนใหม่ คุณสามารถเอา TCL NXTPAPER 11 รุ่นนี้มาทำการจดงานจดเอกสารจดอะไรก็ได้นะครับ คือขนาดของหัวเนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับ เราจะตั้งเองก็ได้ เพื่อความรวดเร็วในการทำงานนะ ก็ตั้งไว้อยู่ที่ 3 ระดับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็ก เส้นกลาง เส้นใหญ่ แบบนี้ เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสี มีแบบว่ากระดาษแท็กติกฟุตบอลมากันแบบนี้เลย เราก็วางแผนเลยนะครับ เอาแบบว่าแผน 3-4-3 ตรงนี้โก ปีกนะครับ ดันขึ้น ตัวนี้เข้ากลางเข้ากลาง ปีกดันขึ้นเสร็จปุ๊บโยนเข้ากลางนะครับ ตัวนี้ฉีกไปฉีกไป อะไรประมาณนี้ทุกคน <laughs> ผมว่าต้องตอบโจทย์อะต้องมีสักอันหนึ่งที่ตอบโจทย์การใช้งานนะ ตารางประจำปีเห็นไหม ดูนะ เยอะมาก ถ้าทั่วไปนะเกี่ยวกับกระดาษนะ กระดาษเปล่ากระดาษกราฟ กระดาษที่มีเส้น โอ้โห ดูเอา คือเทมเพลตเยอะมากทุกคน ต้องมีอันที่ตอบโจทย์ใช้งาน นี่ทุกคนแล้วผมไปเจอนี่มานะ ดูนะครับ เส้นตรง เส้นปะ เส้นยึกยือ นี่ลูกศร วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ให้ดูนี้ โอ้โห รูปทรงเลขาคณิต ผมว่าอันนี้น่าจะเอาไปใช้ในส่วนของเรื่องการเรียนได้นะทุกคน เนี่ย ตอบโจทย์ไหมอะ ดูดิ ดูดิ เฮ้ยผมว่าได้อยู่นะ เท่าที่ผมลองเล่นมา เราสามารถเอาไฟล์ PDF มาเซ็นได้ทุกคน อันนี้ผมเบลอรูปไว้นะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ JPEG ก็คือไฟล์รูป ไฟล์รูปเราไม่สามารถเขียนได้ เราต้องเอามาแปลงเป็น PDF ก่อน ซึ่งในนี้ก็มีแอปที่แปลงเป็น PDF ให้อยู่แล้วนะครับ ชื่อว่า CSPDF นำเข้าภาพ อันนี้ภาพของเรานะครับ แล้วก็นำเข้า ตอนนี้เราก็จะได้ภาพที่เป็น PDF แล้ว ก็จะมีเครื่องหมายดินสอแบบนี้ เราสามารถเขียนได้ เดี๋ยวผมเลือกหัวปากกาตามนี้นะครับ สีดำหัวประมาณ 2.6 สำเนาถูกต้อง พอเราเซ็นเสร็จปุ๊บ กดเซฟ เราก็จะได้ไฟล์ PDF ที่เราเซ็นเอกสารให้ลูกค้าได้ โอ้เป็นไงล่ะ เท่ไหม สมมุติว่าเรามีไฟล์ PDF อยู่แล้วนะ แล้วเราต้องการที่จะกรอกในนี้ แล้วก็เซฟสามารถทำได้ เขาก็จะมีเครื่องหมายให้เราเขียนอยู่แล้วแหละ เราก็กดเขียนได้เลย ลากลงมาก่อน นี่จะได้ไม่เกะกะ เปลี่ยนสีปากกาก่อน สีดำขนาดนี้ โอเค ข้าพเจ้านายเดเด้ลาป่วยมีกำหนด 10 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 เนื่องจากติดซีรีส์ในระหว่างการลาสามารถติดต่อข้าพเจ้าได้ที่มือถือ เขียนให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็เซ็น อันนี้คือไฟล์ PDF ที่เขียนไว้แล้วก็บันทึก ผมบันทึกไว้ที่ Google Drive นี่เห็นไหมใบลา โอ้โห อย่างเท่ และเราสามารถเอานี้ปริ้นแล้วก็ส่งไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีนี่ทำให้เราแบบสะดวกสบายได้ขนาดนี้เลยนะครับ ใครที่ทำงานที่ต้องให้ลูกค้าเซ็นเอกสาร สามารถเซ็นบนนี้ได้เลยนะครับ ดูดิ สะดวกไหม วางแล้วก็เขียนก็ได้อะทุกคน ที่สำคัญนะ ใช้งานง่ายมากทุกคน คราวนี้เรามาดูในส่วนของโหมด PC กันบ้าง วิธีเข้าโหมด PC นี่นะครับโหมด PC ซึ่งเราสามารถเข้าโดยที่เราไม่ต้องเสียบคีย์บอร์ด หรือว่าติดตั้งเมาส์ไม่ต้องก็ได้นะครับ เราสามารถกดเข้าไปได้เลย แล้วตอนนี้ผมก็ ใช้เมาส์ไปด้วยนะครับ ในส่วนของแอป นี่เราชอบแอปไหนนะ เราคลิกขวาเลย ส่ง shortcut ไปยังเดสก์ท็อปก็จะส่งมาแล้วแบบนี้ เดี๋ยวลองพิมพ์ให้ดูนะ ในส่วนของ Facebook ที่ผมได้ลองเข้ามานะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเข้าเวอร์ชั่นของแอปนะครับ ไม่ใช่เวอร์ชั่นของ PC สวัสดีครับ ผมชื่อเดย์เห็นไหมกดเปลี่ยนภาษาจุ๊บ พิมพ์ภาษาอังกฤษ กดเปลี่ยนภาษาปุ๊บ ภาษาไทย ตัวแท็บเล็ตก็รองรับภาษาไทยอยู่นะหมายความว่าตัวแท็บเล็ตรองรับใช้คีย์บอร์ดหรือว่าพิมพ์ไทยอยู่นะครับ Green Apple Online พิมพ์ผิดซะด้วย <laughs> ถ้าเราเอาเมาส์มาที่ตรงนี้คำสั่งที่ขยายหน้าจอนะเขาก็จะมีบอกว่าจะเอาไว้จอด้านไหนซ้ายขวา อันนี้แบ่งเป็น2จอซึ่งจอด้านซ้ายจะใหญ่กว่าจอด้านขวาหรือว่าจะแบ่งแบบ3หน้าต่างเท่ากันอันนี้แบ่งแบบ3หน้าต่างอันกลางจะใหญ่กว่า เราสามารถกดได้ นี่ผมตั้งดูนะครับซ้ายขวาตามนี้ลองเอา3หน้าจอดูนะก็คล้ายๆกับเปิดได้3แอปเหมือนกันนะแต่ค่อนข้างที่จะเบียดกันหน่อย <laughs> ตั้งใหม่เอาแบบ3อันเท่ากันนี่ ประมาณแบบนี้เห็นไหมทุกคนใช้ได้ไหมเข้าเกมด้วยดูซิ อันนี้แรม4กิกนะครับแต่เราเข้าไปสลายอันเลย นี่สำหรับใครที่แบบว่าอยากเล่นเกมแนวเปิดบอร์ดอันนี้ผมว่าน่าจะทำงานได้แต่ผมอาจจะไม่ได้ทดลองให้ดูนะครับเพราะว่าไม่ได้ติดตั้งเกมไว้นะอันนี้ก็คือในส่วนของโหมด PC ในส่วนของการที่คีย์บอร์ดสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ผมใช้แอปตัวนี้นะ 9420 ไทยคีย์บอร์ดพอเราโหลดแอปเสร็จเราก็ติดตั้งตามระบบของเขาแล้วก็จะมีให้ตั้งค่าตามนี้นะครับเพื่อให้กดปุ่มตัวหนอนแล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนสวิตช์พิมพ์เป็นภาษาไทยหรือว่าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้อันนี้ติดตั้งให้ดูเพราะว่า เพื่อจะได้บอกว่ายังใช้ได้อยู่ไหนๆก็เข้ามาในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของการตั้งค่าแป๊บหนึ่ง ผมจะให้ดูตรงนี้นี่ระบบ เกี่ยวกับแท็บเล็ต TCL NXTPAPER 11 ขนาดหน้าจอ 2,000 x 1,200 กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลัง 8 ล้าน พื้นที่เก็บข้อมูล 128 กิก แรม 4 กิก CPU MediaTek Helio P60T UI เวอร์ชัน5.0 ความจุของแบต 8,000 มิลลิแอมป์ Android เวอร์ชัน13 แจ้ง นี่ Android 13 นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูโหมดจอที่ 2นี่นะครับจอที่ 2 ขั้นตอนการเชื่อมต่อบนแล็ปท็อปของคุณให้กด Win Key K นี่นะครับปุ่ม Win Key พร้อมกับปุ่ม K ตรงนี้ ปุ่ม K กดปุ๊บที่หน้าจอก็จะมีมาแล้วให้เราเลือกตรงนี้นะ 9466X4 ก็จะมีขึ้นที่ตัวแท็บเล็ตนะครับกดยอมรับพอกดแล้วนะครับก็จะมีขึ้นคำว่า connect to 9466X4 ตอนนี้ก็จะขึ้นเป็น2จอแบบนี้ เห็นไหมจอ 1 จอ 2 ผมลากมาใส่แบบนี้เลยนะแล้วเราก็ทำงานไปดูไปแล้วก็นี่บังคับได้นะครับเห็นไหมผมจะบอกว่าเมื่อเราใช้โหมดจอที่ 2 ปากกา T-Pen STYLUS จะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นโหมดแสดงผลอย่างเดียวไม่ใช่โหมดแท็บเล็ตนะผมว่าแบบนี้คือสะดวกสบายมากทุกคนเพราะว่าเราซื้อแท็บเล็ตมาเราสามารถเอามาใช้เป็นหน้าจอเสริมหรือว่าหน้าจอที่ 2 ก็ได้ โห ดีเลยอ่ะทุกคนกับคอมที่ผมทำงานอยู่นี่ผมเอามาต่อตัวนี้เป็นจอที่ 3 ได้นะครับแล้วจะเอาวางไว้ตรงไหนของตัวบ้านก็ได้เพราะว่าเขาดูจากการรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับถ้าเรารับสัญญาณ Wi-Fi วงเดียวกันก็สามารถเปิดและวางไว้ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวเรามาทดสอบเกมฮิตอย่างเกม ROV กันบ้างก่อนอื่นผมต้องบอกว่าเวลาที่เราเล่นเกมปากกา stylus จะใช้งานไม่ได้นะครับ ดูนะ เห็นไหมครับผมเปิดอยู่นะ ใช้งานไม่ได้ นี่ ฉะนั้นเก็บไปมาดูในส่วนของการตั้งค่ากราฟิกผมจะปรับกลางแบบนี้นะครับเพราะว่าจากคะแนน AnTuTu ที่ดูมารุ่นนี้อยู่ใน rate 200,000 โอเคอยู่ใน rate 200,000 เราจะปรับกราฟิกขนาดนี้เพื่อให้ตัวเกมเล่นได้แบบไหลลื่นในส่วนของ FPS ผมจะปรับสูง มาทดสอบกัน ตัวนี้ดูหน้าจอนะครับหน้าจอนี้ดูใหญ่เต็มจอเลยนะสำหรับสาย entertain นะสายเล่นเกมผมว่าหน้าจอแบบนี้เวลาที่เราเล่นนานๆดวงตาจะไม่เมื่อยล้านะครับ ลองดูนะเพราะว่าจากที่ผมใช้งานมาสีของหน้าจอมันก็จะออกนวลๆแสงสะท้อนไม่ค่อยมีเลยเรียกได้ว่าลดแสงสะท้อนเลยก็ได้แล้วก็ลดแสงสีฟ้าอีก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหสะใจเป็นบ้าเลย ทัดดีนะครับลาก skill นี่เป๊ะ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  แล้วก็ถ้าปรับแบบนี้ frame rate ลื่นด้วยนะ ดูไถ skill นะครับนี่เห็นไหม เวลาเล่นเกมเล่นกับจอใหญ่นี่มันดูสะใจเหมือนกันนะ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน นี่ปาดไปทีนึง
Your team has destroyed a tower.
โอ้มาทำไมมาทำไมครับไม่ถึง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Your team has destroyed a tower.
หนีก่อนอุ้ย รีเจนเลือด
Ally has been defeated. Dominating.
มาไม่โดน <laughs>
Double kill.
จบเลยดีกว่า
Onslaught.
นี่ฮีโร่เลยจบ เอา ไม่ต้องรอแล้ว <laughs> ถือว่าโอเคนะเล่นได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับคะแนนอันตูตู้ของรุ่นนี้อาจจะไม่ได้สูงสำหรับการเล่นเกม แต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ถ้าเราเน้นปรับกลางปรับต่ำแบบนี้ก็ถือว่าสบายนะเล่นได้อยู่นะ แล้วก็จากที่เล่นมานี่ทัชดีด้วย frame rate ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับที่สำคัญนะเวลาเราเล่นนานๆนะมันจะไม่รู้สึกว่าเมื่อยล้าดวงตาเลยนะทุกคน ดูนะหน้าจอนี่มันดูนวลไปเลย อันนี้ก็คือในส่วนของการเล่นเกมมาดูในส่วนของโซเชียลกันบ้างผมเปิด2แอปพร้อมกันเลยนะก็ Facebook กับ TikTok เปิด2แอปพร้อมกันยังทำงานได้นะครับเห็นไหม แล้วถ้าแอปเดียวนี่แบบสบายเลยนะ แอปเดียวนี่ไม่มีปัญหานะตรงกลางขยับได้ไหม นี่ขยับได้ด้วยนะ เห็นไหมครับ นี่เราจะจัดแบบนี้ก็ได้ ขยับอีกนิดนึง แบบนี้กำลังดีทุกคน เห็นไหมขยับหน้าจอได้ที่ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ ปรับได้เหมือนกันนะ นี่นะครับหน้าต่างลอยจะมีคำว่าหน้าต่างลอยเราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราต้องการแบบแนวตั้งหรือว่าแนวนอนอันนี้แนวตั้ง แล้วก็แนวนอนขยับได้ ไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วก็เปิด2แอปพร้อมกันได้ ก็ดูสะดวกสบายนะครับคือเรื่องโซเชียลนี่ผมไม่ห่วงแล้วแหละ โซเชียลนี่เล่นได้สบายอยู่นะทุกคน1 2 3 4ลำโพง4ตัวทำงานทุกตัว ดังที่ด้านขวาแล้วนะครับสังเกตที่กล้องตรงนี้นะ ผมกลับด้านนะ ย้ายมาที่ด้านซ้ายแล้วด้านซ้ายดังตรงนี้ ในส่วนของเรื่องการสวิตช์ลำโพงสลับด้านถือว่าทำได้นะครับอันนี้โอเคเลยเรื่องเสียงเนี่ยผมไปที่จุกเลย
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ถ้าเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ ชีวิตฉันไม่อยากเห็นขนาดนั้น สองมือ
เป็นยังไงบ้างตัวนี้ลำโพง4ตัวระบบเสียง Sound Booster ผมว่าเสียงดังแล้วก็แน่นด้วยนะครับเรื่องเสียงนี่ผมว่าโอเคอยู่นะมาดูเกี่ยวกับเรื่องหนังกันบ้าง Netflix คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า YY L3 ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ SD
星尊大帝心眼，自七曜银色中参悟出了七式术法招数，将其录入黄天神界。
ขอโทษอ่ะ
มาดูที่ Disney Plus Hotstar กันบ้าง ในส่วนของเรื่องคุณภาพ สามารถเปิดได้ที่ความละเอียด Full HD สูงสุด 1080p
ไปสุดไม่ ต้องรีบเอาแต่ละเม็ดกลับไปคืนที่ ใครเห็นรถตู้ไฮๆสีน้ำตาลบ้าง
เห็นจอดอยู่ในที่ที่ไม่ควรจอดเลย
สังเกตไหมที่หน้าจอตอนที่เปิดดูเมื่อกี้จะลดแสงสะท้อนด้วยนะ หน้าจอแบบนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าถนอมสายตาด้วยนะ นอกจากตัวเครื่องแบตใหญ่ 8,000 มิลลิแอมป์ก็จะมี reverse charge ด้วย นี่ชาร์จไฟให้มือถือเครื่องอื่นได้ มาสรุปกันนะครับสำหรับ TCL NXTPAPER 11 ตัวนี้ได้รับรางวัล Eve Design Award ปี 2023 ด้วยนะ ตัวเครื่องบางดูสวยการใช้งานนี่เรื่องหน้าจอนี่ผมชอบ หน้าจอเขาใช้เทคโนโลยี TCL NXTPAPER เวอร์ชัน2.0 เห็นไหมลดแสงสะท้อน ลดแสงสีฟ้า เวลาที่เราเขียนบนหน้าจอ มีความรู้สึกว่าเหมือนเขียนบนกระดาษนะครับ สัมผัสดีมาก เวลาเขียนมีเสียงฟึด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 นี่ ในส่วนของเรื่องราคา ราคาเปิดตัวนะครับ จะอยู่ที่ 7,990 บาท เขาแถมตัวนี้ให้ด้วยนะ ปากกา T-Pen STYLUS มูลค่า 1,490 บาท โอ้โห สเปคนี้เขียนได้ด้วยคุ้มนะ ในส่วนของช่องทางจัดจำหน่ายก็จะมีจำหน่ายที่ BananaIT ทุกสาขา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อของ Banana ให้ ก็ลองกดเข้าไปดูกันนะครับ นี่ใครสนใจกดเข้าไปดูได้เลยนะ ช่วงเปิดตัวนี้ราคาดีที่สุดแล้วนะครับกับ TCL NXTPAPER 11 7,990 บาทเท่านั้นเอง ได้ปากกาแถมด้วย อย่างคุ้ม ไปกดดูเลย